Conquer the Heart พิชิตใจนายสล็อตตอนที่ 20 ตัวจริงของโนบิ นี่คุณโนบิครับ ยังอยู่ไหม ขอโทษนะครับ พอดีอาจารย์แกเห็นตอนผมกำลังส่งข้อความพอดี ผมอมยิ้มก่อนที่จะกดตอบกลับข้อความของรอสไปด้วยอาการใจเต้นแรง ไม่เป็นอะไร ขอโทษที่รบกวนคุณเวลาเรียน หลังจากนั้น ผมและรอสก็ได้แชทไลน์คุยกันตลอด โดยที่ผมรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่รอสรู้แค่ผมคือโนบิ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมเป็นผู้ชาย เราสองคนเริ่มสนิทกันมากขึ้น จนผมเห็นตัวหนังสือที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ เป็นใบหน้าของเขากำลังพูดอยู่หลายครั้ง ผมมองไปก็อมยิ้มไปราวกับคนบ้า มีบางทีที่ผมกดส่งไลน์และแอบเดินผ่านหน้าห้องรอสอยู่หลายครั้ง ผมยิ่งเก็บอาการไม่มิดเมื่อได้เห็นใครคนนั้นกำลังอมยิ้มมาคุยกับผม ไม่สิ กับโนบิ จนผ่านมาก็2 เดือนแล้ว โรงเรียนใกล้จะปิดเทอม รอสเองอยากเจอโนบิของเขาสักครั้ง ก่อนที่จะหยุดหลายวัน ผมเองลังเลกังวลว่าถ้าหากเขารู้ความจริง ผมจะไม่ได้คุยกับเขาอีก เรามาเจอกันหน่อยได้ไหม ผมรู้ว่าคุณคือหนึ่งในคนที่เดินสวนกันกับผมทุกวัน แต่ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร แต่คุณรู้ว่าผมทำอะไรอยู่ที่ไหนตลอด ผมอยากรู้จักคุณมากกว่านี้นะ คุณโนบิ ถ้าหน้าตาไม่ดี รอสจะรับได้ไหม ผมถาม ได้ครับ เพราะผมก็หน้าตาไม่ดี แต่โนบิว่ารอสน่ารักมากนะ ขอบคุณครับ ผมก็อยากชมโนบิเหมือนกัน แต่ผมไม่รู้จะชมยังไงดี เพราะผมไม่เคยเห็นหน้าโนบิเลยสักครั้ง แล้วถ้าโนบิเป็นผู้ชายล่ะ ผมกดส่งข้อความถูกอ่าน แต่ยังไม่มีการตอบกลับ โอ๊ย ผมและใครอีกคนร้องลั่นเมื่อเราสองคนเดินชนกันจนโทรศัพท์มือถือของพวกเราตกอยู่ที่พื้น ก่อนที่ใครคนนั้นจะหยิบมือถือของตัวเองและของผมขึ้นก่อนที่ผมจะลุกขึ้นปัดก้นไปมา ก่อนที่ใครคนนั้นจะยื่นมือถือมาตรงหน้าผม แชทการสนทนาของผมและใครอีกคนยังคงเปิดค้างอยู่แบบนั้น ก่อนที่ผมจะรับมันคืนมาก่อนจะเอ่ยขอบคุณ ขอบคุณครับ ผมเงยหน้าขึ้นมามองหน้าของเขา ก่อนจะตกใจสุดขีดเมื่อใครคนนั้น ยืนสีหน้านิ่งเรียบไม่ยิ้ม ก่อนที่ผมจะเสียงตะกุกตะกัก ล็อต ผมเอ่ยเรียกคนตรงหน้าที่ผมชอบอย่างยากเย็น คุณคือคุณโนบิ ตัวจริงสินะ เจ้าตัวพูดเสียงเรียบจนยากที่ผมจะอ่านอารมณ์ออก ผมก้มหน้ารับผิด หลังจากนี้ผมและเขาคงไม่ได้คุยกันอีก แล้วหลังจากนี้ผมและเขาคงไม่ได้รู้จักกันอีก เดินสวนกันจะยิ้มก็คงยิ้มไม่ได้แล้ว ก่อนที่ผมจะพูดอีกครั้ง ขอโทษครับ เพียงแต่คำขอโทษครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องที่เดินชน แต่หากคือเรื่องที่ผมปิดบังทั้งหมด ก่อนที่ผมจะหันหลังกลับมาช้าๆ พลางในตาร้อนผ่าวราวคนกำลังจะร้องไห้และสูญเสียทุกอย่าง ผมโกรธ คนร่างเล็กพูดสั้นๆ ก่อนที่ผมจะหยุดเดินไปชั่วขณะ ก่อนที่กำลังจะก้าวเดินต่อไปแบบคนอกหัก ผมโกรธที่คุณปิดบังผม แต่ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่ได้ชอบคุณ เมื่อได้ยินประโยคนั้น ผมเผลอชะงักงัน ราวกับมีอะไรหรือใครมาตึงขาของผมเอาไว้ ผมเบิกตากว้างก่อนจะหันกลับไปมองหน้าคนคนนั้นที่ยืนยิ้มอยู่เล็กน้อย ได้เจอกันสักทีนะครับ โนบิของผม ได้เจอกันแล้ว ผมพูดพลางเงยหน้ามองคนตรงหน้าชัดๆ คนที่ทำให้ผมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น คนที่ทำให้ผมจำใบหน้าไม่ลืมตั้งแต่ได้เจอ คนที่ทำให้ใจผมเต้นแรงทุกทีที่ได้มอง คนที่ทำให้หัวใจว่างเปล่าของผมดวงนี้ถูกเติมเต็ม คนที่ทำให้ผมได้รู้จักคำว่า รัก